วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของหนึ่งในตัวท็อปของวงการฟุตบอลเดินสายณเวลานี้นะครับนั่นก็คือหนุ่ยนะฮะศราวุฒิมาสุขนะครับแหมพูดชื่อขึ้นมาเนี่ยหลายคนก็คงรู้ครับคุ้นเคยกันดีนะครับสำหรับศราวุฒิมาสุขนะครับถือว่าเป็นนักเตะขวัญใจแฟนฟุตบอลไทยนะครับในยุคที่โค้ชซิโก้เป็นกุนซือเนี่ยถือว่าเป็นโจ๊กเกอร์ลงมาทำประตูได้บ่อยๆนะครับแล้วก็นักเตะไทยในชุดนั้นเนี่ยหลายๆคนนะครับก็ยังค้าแข้งในไทยลีกแล้วก็เป็นตัวท็อปของลีกอาชีพจนถึงทุกวันนี้แต่ทำไมนะฮะนักเตะอย่างศราวุฒิมาสุขถึงต้องมาเล่นฟุตบอลเดินสายนะครับวันนี้นะครับเดินสายเดอะซีรีส์จะพาคุณไปทำความรู้จักและรู้ถึงเหตุผลที่แท้จริงของเขากันนะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับบกคาร์ลอสนะฮะในรายการเดินสายเดอะซีรีส์ครับรายการใหม่ของช่อง Think Curve คิดไซด์โค้งนะครับเราจะพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลเดินสายครับแบบครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรนักเตะแฟนบอลหรือแม้กระทั่งกองเชียร์นะครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของศราวุฒิมาสุขนะครับขอเชิญทุกท่านนะฮะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับของช่อง Think Curve คิดไซด์โค้งครับและสำหรับใครที่ชอบอ่านเป็นบทความเนี่ยไปอ่านได้นะครับที่ thinkcurve.co นะครับบทความมากมายนะครับที่เกี่ยวกับฟุตบอลไทยฟุตบอลเดินสายหรือฟุตบอลเอเชียเนี่ยพร้อมจะเสิร์ฟพวกคุณแน่นอนนะครับก่อนอื่นต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้นของศราวุฒิก่อนเลยนะครับศราวุฒิมาสุขเนี่ยเป็นคนจังหวัดหนองคายนะครับเกิดที่หนองคายแล้วก็ย้ายตามครอบครัวไปโตที่จังหวัดเชียงรายนะครับช่วงแรกเนี่ยเขาก็เล่นฟุตบอลสนุกๆครับโดยได้แรงบันดาลใจจากพี่ชายของเขาแล้วครับส่วนศราวุฒิเนี่ยก็มาเริ่มจริงจังกับฟุตบอลเนี่ยช่วงอายุสัก 10 ถึง 12 ปีราวๆเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถไปคัดตัวนะครับเข้าเรียนในโรงเรียนกีฬานครสวรรค์ได้ครับ ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวนะครับเป็นช่วงเวลาที่มีสโมสรนครสวรรค์อยู่ครับสโมสรนครสวรรค์เนี่ยก็เลยดึงตัวเด็กๆที่มีความสามารถจากโรงเรียนกีฬาเนี่ยมาเล่นในสโมสรซึ่งศราวุฒิมาสุขก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับจากจุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับแหมศราวุฒิมาสุขเนี่ยเป็นนักเตะสไตล์ริมเส้นที่คล่องแคล่วนะฮะรวดเร็วนะครับเลี้ยงบอลดีทักษะดีแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับที่แฟนบอลไทยทุกคนจำได้คือการสอดเข้ามาทำประตูเนี่ยคือจุดเด่นของเขานะครับหลังจากที่เล่นให้นครสวรรค์ได้ไม่นานนะครับศราวุฒิก็เติบโตบนเส้นทางเรื่อยๆนะครับไปอยู่กับสโมสรจุฬายูไนเต็ดนะฮะจามจุรีครับเมืองทองนะนครราชสีมามาสด้า FC แล้วก็ BG ปทุมครับซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ชื่อเสียงของเขาเนี่ยเรียกว่าติดลมบนนะครับไปที่ไหนคนก็รู้จักนะครับ พอเราได้ถามศราวุฒิว่าช่วงเวลากับสโมสรไหนเนี่ยดีที่สุดสำหรับชีวิตค้าแข่งของเขาเนี่ยศราวุฒิก็บอกว่าเป็นช่วงที่อยู่กับนครราชสีมานะครับตอนนั้นเนี่ยหนุ่ยเป็นขวัญใจแฟนบอลเลยนะฮะเขาเล่าว่าเวลาเขาไปไหนเนี่ยพ่อค้าแม่ขายเนี่ยเอาของมาให้กินฟรีนะครับพอมาซื้อเนี่ยไม่ต้องจ่ายตังค์เลยครับแล้วก็ไลฟ์สไตล์ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าทุกอย่างที่นครราชสีมาเนี่ยตอบโจทย์หมดครับรถไม่ติดเดินทางง่าย ผู้บริหารใจดีนะฮะสนิทกับโค้ชแฟนบอลรัก แต่แล้วนะครับทุกอย่างมันกำลังจะดีครับแต่ศราวุธเนี่ยเขาก็เล่าเป็นอุทาหรณ์นะฮะว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่สไตล์ริมเส้นนะครับ ต้องเลี้ยงต้องหลบต้องโดนเตะบ่อยๆก็ทำให้เขามีปัญหาอาการบาดเจ็บตัวของเขาเนี่ยเป็นนักกีฬาที่ไม่ได้ดูแลสุขภาพเท่าไหร่ครับเรียกง่ายๆว่าเล่นบอลสุดก็เที่ยวสุดเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เขาอยากจะบอกน้องๆรุ่นหลังๆว่าขอให้ดูไว้เป็นเยี่ยงเป็นอย่างแล้วกันนะครับส่วนถ้าจะเอาเป็นตัวอย่างเนี่ยก็ขอให้ไปดูพวกรุ่นพี่ที่เติบโตบนเส้นทางนี้ได้มากที่สุดอย่างชนาธิปสงกระสินสุประโชคสารชาติอะไรพวกนี้ดีกว่าครับเรื่องของเขาเนี่ยให้รับรู้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ ช่วงที่ศราวุธเนี่ย เจ็บและแกก็มีปัญหาเรื่องพฤติกรรมนะครับคือติดเที่ยวติดเล่นนะครับร่างกายนะครับมันก็ไม่เหมือนเดิมครับพออายุเริ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็เริ่มเตะไม่ได้นะครับจากนักฟุตบอลระดับลีกสูงสุดนะครับก็ต้อง downgrade ลงมาครับเล่นในลีกรองครับและการมาเล่นในลีกรองเนี่ยนะครับคือจุดเปลี่ยนนะครับที่ทำให้เขาต้องไปเล่นฟุตบอลเดินสายครับศราวุธเล่าว่านะครับปัญหาจริงๆของฟุตบอลไทยและนักเตะระดับเขาเนี่ยหลายๆคนเลยที่ได้เจอคือช่วงปัญหาโควิด -19 นะครับเขากล้าพูดเลยนะครับว่านักฟุตบอลเนี่ยเกิน 50% ครับทุกคนจะต้องมีปัญหาเรื่องรายได้ช่วงนั้นไม่ว่าสโมสรจะไม่จ่ายเงินบ้างนะฮะจะจ่ายครึ่งเดียวหรือจะอะไรก็ช่างนะฮะคือปัญหาการเงินมันมีนะฮะแล้วก็รายได้เนี่ยมันลดลงแต่รายจ่ายเท่าเดิมครับนักฟุตบอลหลายคนครับก็ต้องขยับมองหาลู่ทางนะครับเพื่อจะหารายได้เสริมเข้ามานะครับในส่วนที่ขาดหายไปนะครับซึ่งฟุตบอลเดินสายเนี่ยก็เป็นเส้นทางสำคัญเลยนะครับที่มีทั้งเงินทองแล้วก็ตอบโจทย์กับชีวิตของหลายๆคนด้วยครับโดยเฉพาะนักเตะอย่างศราวุธเนี่ยแหละฮะตัวศราวุธเล่าว่าจริงๆแล้วตอนแรกเขาก็มาเล่นให้ฟุตบอลเดินสายตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นนักเตะอาชีพอยู่แล้วนะฮะช่วงนั้นเขาอยู่กับทีมอุดรธานี FC ครับทีมที่มีปัญหาเรื่องทั้งค่าใช้จ่ายนักเตะมากที่สุดในไทยลีกช่วงเวลาหลังนะครับมีปัญหามากมายเกิดขึ้นหนุ่ยเล่าว่านะครับตอนนั้นเขาอยู่กับทีมมา 4-5 เดือนนะครับเงินเดือนน่ะออกมาแค่ 17,000 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่เขาจะสามารถกินอยู่แล้วก็ใช้ชีวิตพร้อมกับครอบครัวได้ครับเขาก็เลยเริ่มออกมาครับเดินสายซึ่งพอได้เริ่มแล้วนะฮะพอได้เริ่มบอลเดินสายแล้วเงินมันเข้ามาดีกว่านะครับมันออกตรงเวลาตลอดนะครับแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่มันดีกว่ามากๆก็คือตัวของฟุตบอลเดินสายเนี่ยมันไม่ต้องซ้อมทุกวันนะครับเป็นการนัดหมายกันมาครับพอใกล้จะแข่งก็มารวมทีมกันครับมีการซ้อมนิดหน่อยครับแล้วก็รับเงินรายวันกลับบ้านไปแบบนี้ซึ่งเขามองว่ามันตอบโจทย์มากกว่ากับช่วงเวลาฟุตบอลไทยตอนนั้นที่แทบไม่มีการจ่ายเงินเลยนะครับเขาเล่าว่าเขาเริ่มเบื่อนะกับฟุตบอลอาชีพที่มีแต่คำสัญญานะฮะว่าจะจ่ายเงินแต่สุดท้ายเนี่ยเงินก็ไม่มานะครับแม้จะพยายามเดินเรื่องฟ้องร้อง แต่สโมสรนะครับก็ยังขู่กลับว่าอาจจะไม่ได้เซ็นเรื่องการเซ็นใบโอนย้าย หรือว่าเรื่องเอกสารอะไรต่างๆนะครับที่จะทำให้การย้ายทีมไม่เกิดขึ้น นักเตะก็ได้แต่ก้มหน้าทำใจเล่นกันไปนะครับ ซึ่งหนุ่ยเนี่ยบอกว่าเบื่อมากแล้วก็จะไม่เล่นอีกแล้วนะครับฟุตบอลอาชีพก็เลยหันไปหาทีมฟุตบอลเดินสายนะครับทีมฟุตบอลเดินสายทีมแรกของหนุ่ยนะครับชื่อว่าทีม ทูแซด นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขาได้รับการติดต่อจากเจ้าของทีมนะครับที่ชื่อว่าบอสต้นนะครับให้ไปแข่งรายการแถวพัทยานะครับซึ่งช่วงแรกๆครับเขาก็ยอมรับว่าเขาไปเพราะว่าเขาไม่มีเงินจากบอลอาชีพนะครับเขาถึงต้องไปใจเขาเนี่ยเขาก็ยังมีอคติกับฟุตบอลเดินสายอยู่ครับเขาเล่าว่าครับการปรับตัวของการจากการเล่นฟุตบอล11 คนเนี่ยมาเล่นบอลเดินสายเนี่ย ก็คือเรื่องของความเร็วและการเข้าปะทะนะครับซึ่ง แม้ว่าฟุตบอลอาชีพเนี่ยจะหนักเหมือนกันนะครับแต่ว่าฟุตบอลอาชีพเนี่ยส่วนใหญ่มันอาจจะเป็นการหนักในเกมบ้างหรืออะไรบ้างนะครับแต่ฟุตบอลเดินสายเนี่ยคือถ้ามีโอกาสเนี่ยคือถึงเนื้อถึงตัวนะครับถึงลูกถึงคนกันเลยทีเดียวนะฮะหลังจากที่ได้เริ่มเล่นกับทีม ทูแซด นะครับข่าวก็กระจายไปเลยครับว่านักเตะทีมชาติไทยมาเตะบอลเดินสายชื่อของเขาก็กลายเป็นดังในวงการบอลเดินสายนะครับเจ้าของทีมต่างๆที่มีเงินหรือว่ารายการบอลเดินสายรายการไหนนะครับที่อยากได้นักเตะอย่างศราวุฒิมาสุขไปโปรโมทเนี่ยก็เริ่มจะติดต่อมาครับคราวนี้มาเลยครับเรื่องงานจ้างงานโชว์นะครับมากันครบครับโอ้โหคราวนี้รายได้มาเยอะยิ่งกว่าตอนเตะอาชีพอีกนะครับหนุ่ยก็เลยเปลี่ยนเส้นทางนะครับจากนักเตะอาชีพกลายเป็นนักบอลเดินสายเต็มตัวตั้งแต่วันนั้นครับหลังจากได้เข้ามาสัมผัสฟุตบอลเดินสายจริงๆนะครับศราวุฒิมาสุขก็พบว่านะครับจริงๆเนี่ยการเตะฟุตบอลเดินสายเนี่ยมันได้อิสระในชีวิตนะครับได้รับการดูแลที่ดีจากพวกเจ้าของทีมครับเงินสนับสนุนต่างๆมาครบครับไม่ว่าจะเป็นค่ากินค่าเดินทางค่าห้องค่าพักค่าอาหารทุกอย่างนะครับมีคนจัดให้หมดแล้วครับก็ถือว่าเอาแต่ฝีเท้าไปแล้วก็ไปล่าเงินจริงๆเลยครับด้วยการสนับสนุนที่ครบรอบด้านนะครับศราวุฒิก็ยอมรับว่าหลังจากเข้ามาอยู่ในวงการนี้เขาก็รู้สึกชอบใจนะครับรู้สึกว่านี่มันคือโลกของเขานะฮะทำให้เขาได้พบตัวตนที่แท้จริงเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะเปิดใจยอมรับแล้วก็ชื่นชอบในฟุตบอลเดินสายนะครับแต่ศราวุฒิก็ไม่ได้ด้อยค่านะครับว่าฟุตบอลอาชีพนะมันไม่ดีครับเขาบอกถึงข้อแตกต่างครับว่าข้อดีของการเป็นนักเตะอาชีพเนี่ยคือได้ดูแลร่างกายตัวเองตลอดเวลาครับทำตัวอยู่ในระเบียบวินัยนะครับมี passion อยู่ตลอดครับต้องแสดงความสามารถให้โค้ชเห็นนะครับนั่นก็คือวิถีของมืออาชีพนะครับแต่คำว่าบอลเดินสายเนี่ยมันจะแตกต่างกันอยู่อย่างหนึ่งครับก็คืออย่างที่บอกครับมันจะมีเรื่องความสะดวกสบายแล้วก็ปรับเวลามาใช้กับชีวิตประจำวันได้มากกว่าครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการดูแลกันแบบครอบครัวครับโดยศราวุฒินะครับได้เปิดเผยเรื่องรายได้ไว้เหมือนกันนะครับเชื่อว่าเป็นเรื่องที่หลายคนนี่น่าจะยังไม่รู้นะฮะว่านักเตะเดินสายได้เท่าไหร่ศราวุฒิก็กระซิบบอกมานะครับเขาเคยได้สูงสุดวันละประมาณ 15,000 บาทนะครับนอกจากนี้ครับยังไม่จบแค่ค่าตัวนะครับนี่แค่ค่าตัวนะฮะยังมีค่าน้ำมันอีก 3,000 โบนัสอีก 3,000 นะครับบางรายการเนี่ยเขาบอกว่าโบนัสเยอะจนศราวุธเนี่ยไม่กล้ารับเลยครับเขาบอกว่าได้เยอะเกินแล้วครับไม่อยากจะรับแล้วนั่นแหละครับก็คือเหตุผลสำคัญเลยครับที่ทำให้ศราวุฒิมาสุขเนี่ยฝังตัวอยู่กับวงการฟุตบอลเดินสายในทุกวันนี้ครับท้ายที่สุดแล้วนะครับศราวุฒิมาสุขนะครับ ยังคงโลดแล่นอยู่ในวงการฟุตบอลเดินสายครับในปี 2023 นั้นเขาถือว่าเป็นนักเตะระดับ MVP ของรายการดังนะครับอย่างหนองละลอกครับนะครับแล้วก็ได้แชมป์มากมายนะครับในปีนี้ตัวของเขายืนยันว่าตราบใดที่ร่างกายเนี่ยยังเตะไหวนะครับยังมีคนจ้างนะครับยังมีทีมให้เล่นเนี่ยวงการฟุตบอลเดินสายก็คงจะอยู่กับเขาไปอีกนานเหมือนกันครับสุดท้ายนะครับศราวุฒิมาสุขก็ฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับหรือว่าเยาวชนที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับว่าที่สุดแล้วนะครับเรื่องวินัยเนี่ยสำคัญมากครับการเรียนรู้ครับมองว่าเห็นปัญหาของตัวเองและพร้อมจะปรับปรุงเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการเติบโตบนเส้นทางนี้สิ่งใดที่ทำผิดพลาดแล้วนะครับขอให้มองผ่านไปแล้วก็พยายามแก้ไขมันให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็แม้ว่าโอกาสเนี่ยมันจะกลับคืนมาไม่ได้ก็ต้องพยายามครับเพื่อจะคว้าโอกาสใหม่ให้ได้เหมือนที่ศราวุฒิมาสุขครับกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ของฟุตบอลเดินสายในตอนนี้ครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวของศราวุฒิมาสุขนะครับอดีตฮีโร่ทีมชาติไทยครับที่กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ของวงการฟุตบอลเดินสายนะครับ สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับอยากจะรู้เรื่องราวหรือว่าสนใจเรื่องอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลเดินสายนะครับไม่ว่าจะเรื่องทีมฟุตบอลนักเตะหรือแฟนบอลหรืออะไรก็ตามนะครับสามารถพิมพ์ฝากคำถามไว้มาที่ในช่องคอมเมนต์ได้นะครับเราจะไปสืบค้นข้อมูลนะครับเอามานำเสนอให้ทุกคนได้ฟังและได้อ่านกันอย่างแน่นอนนะครับท้ายที่สุดตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับคิดไซด์โค้งด้วยนะครับกดแชร์คลิปนี้ไปนะฮะถ้าคุณชอบนะครับและสำหรับใครที่ชอบอ่านเป็นบทความนะครับสามารถอ่านได้ที่ thinkcurve.co นะครับมีบทความฟุตบอลมากมายให้ได้อ่านนะฮะสำหรับวันนี้ผมบก.คาร์ลอสและช่วงของเดินสายเดอะซีรีส์ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ